สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เตรียมต้อนรับปาฏิหาริย์ข่าวดีครั้งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ 2 เหรียญ จะมีสิ่งดีๆ หรือเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ อาจจะได้รับของขวัญของมีค่านะ หรือเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจก็ได้นะ ที่คุณจะได้รับนะคะ มีเกณฑ์ได้ของรักกลับคืน อะไรที่เป็นของเรานะ โชคชะตาก็จะนำพาสิ่งนั้นให้เป็นของคุณ อาจจะหมายถึงโอกาสที่เคยหลุดลอยไป ก็หวนกลับมาหาเราอีกครั้งนะคะ หรือไม่การที่คุณได้กลับไปเคลียร์พวกปัญหาเก่าๆนะ สิ่งไม่ดีทั้งหลายให้มันดีขึ้นนะคะ ปัญหานะที่มันยืดเยื้อยาวนานจะได้รับการแก้ไขนะ หรือการที่คุณได้ไปเคลียร์ใจกับคนที่เคยมีปัญหากันนะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ เหมือนเราได้เคลียร์นะ ได้สะสางความในใจ ก็จะทำให้คุณรู้สึกโล่งใจสบายใจขึ้น เหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกนะคะ นะ ก็จะเป็นเรื่องดีๆ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ไพ่ Temperance นะคะ เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะในชีวิตของชาวราศีธนู อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานนะคะนะมีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ อาจจะต้องทำงานที่มันมีความรับผิดชอบสูงนะมีงานที่ท้าทาย หรือเป็นงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนก็ได้ เราก็อย่าเพิ่งกลัวนะคะ เราลองลงมือทำก่อนนะค่อยๆเรียนรู้กันไป ก็จะทำให้คุณทำสำเร็จได้ บางทีสิ่งที่เราคิดว่ายาก มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้ เราจงใช้ประสบการณ์นะใช้ความรู้ความสามารถของเราให้เต็มที่ ไม่ว่ามันจะยากเพียงใด นะถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจสักอย่าง เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จคว้าชัยชนะมาเป็นของคุณได้นะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะโยกย้ายที่ทำงาน แต่ว่าเป็นการโยกย้ายที่มันจะส่งผลดีนะคะทำให้ชีวิตของคุณนะมีความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะมีความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญก้าวหน้านะคะ หรือความร่มเย็นเป็นสุขนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู จากที่ชีวิตมีแต่อุปสรรคปัญหานะชีวิตมีแต่เรื่อง ยากลำบาก มีแต่เรื่องแย่ๆนะคะนะก็จะค่อยๆคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะนำพาความสุขนะที่จะเข้ามาแทนที่ความทุกข์มันจะถูกพัดผ่านออกไป แล้วก็จะนำพาความสมหวังความสุขเข้ามาแทนที่นะคะนะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หรือจากที่มีแต่ความโชคร้าย ก็จะมีแต่ความโชคดีเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะ ไพ่8ไม้เท้า เป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะคะนะถ้าการทำงานก็อาจจะได้รับความไว้วางใจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะได้เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของธุรกิจ จะเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือไม่อาจจะทำงานเก่งจนได้รับคำชม ได้รับการโปรโมทนะหรือหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราทำเนี่ย เรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นเก่งขึ้นนะได้ผลลัพธ์ที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ งานที่เกี่ยวกับด้าน Import Export นะคะ ธุรกิจเก็งกำไรต่างๆนะงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็งานที่เกี่ยวกับด้านบันเทิงด้วยนะคะ เพราะว่ามีไพ่สตาร์ดารานักแสดงนักร้องนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะนะก็จะมีชื่อเสียงนะมีคนรู้จักคุณมากขึ้น มีผลงานที่โดดเด่น อาจจะทำให้คุณโด่งดังแบบข้ามปีเลยก็ได้นะก็ค่อนข้างดีมากๆ หรือสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา มันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะ จะเกิดความสำเร็จเกิดสิ่งดีๆ อะไรที่เราอาจจะเคยแอบหวังไว้เล็กๆภายในใจ อยู่ๆมันก็กลับกลายเป็นเรื่องจริงนะเป็นความจริงได้นะคะ ก็จะเป็นความสุขนะที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะ ก็จงมีความหวังกับชีวิตเสมอ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามนะ เจออุปสรรคปัญหา เจอเรื่องติดขัดใดๆ จงเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ชีวิตกว่าจะประสบความสำเร็จก็ต้อง เจอบททดสอบ เจอบทเรียน เจอความผิดพลาด ความล้มเหลวต่างๆ ซึ่งมันจะหล่อหลอมทำให้คุณเก่งขึ้น เข้มแข็งขึ้นนะ คุณก็เก่งจากปัญหาที่คุณเจอนั่นแหละนะคะ และเมื่อเราเก่งขึ้นนะ มีความพร้อมในเรื่องของความรู้ความสามารถ ก็จะมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะ เป็นโอกาสที่คุณรอคอยจะถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณนะคะ ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้คุณสามารถพลิกชีวิตให้ดีขึ้นได้ มีไพ่9ดาบนะคะ อย่าได้ย่อท้อนะต่ออุปสรรคปัญหา แล้วก็อย่าไปเครียดด้วยนะคะ คนเราย่อมมีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น แต่ปัญหาเนี่ยมีไว้ให้เราแก้ ไม่ได้มีไว้ให้เราเครียดนะคะ ถ้ามัวแต่เครียดนะ คิดมากกังวลใจ เราก็ไม่สามารถที่จะหาทางออกของปัญหาได้นะ ไม่สามารถจะแก้ไขมันได้ เราลองตั้งสตินะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆคิดนะ ก็จะทำให้คุณสามารถเอาตัวรอดได้ แก้ไขปัญหาต่างๆนะ ให้ลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะ เนี่ยเวลาที่คุณรู้สึกตกต่ำนะ ชีวิตมันยากลำบาก ก็อาจจะด้วยคุณงามความดีที่คุณได้กระทำมา การคิดดีทำดี ก็จะช่วยทำให้คุณผ่านพ้นนะ หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี หลุดพ้นจากวิบากกรรมนะคะ ได้ออกจากคนไม่ดีด้วยนะ คนไม่ดีในชีวิตก็จะถูกปัดเป่าออกไป แล้วก็จะทำให้เราได้เจอคนที่ดี คนที่คอยช่วยเหลือ คอยอยู่เคียงข้างเรานะ ได้เจอคนที่เข้าใจเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่7ไม้เท้า อาจจะมีเรื่องของการบุกเบิก การต่อสู้ฝ่าฟัน มีเรื่องให้คุณต้องกระตือรือร้นหรือวิ่งเต้นก็ได้นะคะนะแต่ถ้าเรายิ่งวิ่งเต้นนะ ยิ่งต่อสู้ ยิ่งมีความใจสู้เนี่ย คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอน บางคนอาจจะกำลังปกป้องผลประโยชน์ของตัวคุณนะคะกำลังต่อสู้เพื่อผลประโยชน์อย่างเช่นอาจจะกำลังวิ่งเต้นเรื่องเงินนะ เรื่องงาน เพื่อจะนำมาซึ่งความสำเร็จก็ได้นะคะนะการต่อสู้ฝ่าฟันก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาไพ่เมจิเชียนนะคะ มีเสน่ห์มากๆในเรื่องของความรู้ความสามารถ แล้วก็เสน่ห์ในเรื่องของการพูดการสื่อสาร พูดอะไรไปก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองสร้างความสำเร็จ แล้วก็คำพูดของคุณเนี่ยสามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นะ จากที่ตอนแรกๆนี่เสียเปรียบอยู่นะคะ ก็อาจจะใช้คำพูดของเรานี่แหละนะที่จะพลิกสถานการณ์นะเป็นแบบได้เปรียบได้นะคะคำพูดที่มันจะสร้างความสำเร็จมากมายให้กับตัวคุณ ก็ขอให้พูดในสิ่งที่ดีนะคะ อย่าไปพูดแบบพูดโกหก พูดไม่จริง พูดให้ร้ายคนอื่น เพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียนะกับดวงชะตาของคุณก็ได้ พูดดีก็เป็นสีแก่ตัว แต่ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้นะคะ มีไพ่9ถ้วยนะ เป็นไพ่แห่งความ อุดมสมบูรณ์ การได้มีชีวิตที่มันดูสมบูรณ์แบบนะคะ ปรารถนาอยากมีชีวิตอย่างไรก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะเรื่องที่มันไม่สบายใจ เรื่องกังวลใจต่างๆ มันกำลังจะคลี่คลาย แล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นความสบายอกสบายใจมากขึ้น หรืออาจจะเป็นการที่คุณได้เคลียร์ใจกับใครสักคนหนึ่งที่เคยมีปัญหากันในอดีตนะคะ ถึงคราวที่ต้องปรับความเข้าใจกันนะกลับมาเป็นเพื่อนกัน กลับมารักกัน กลับมาสามัคคีนะต่อกันมากขึ้น พอเราได้เคลียร์ใจนะในสิ่งที่มันได้อัดอั้นตันใจเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกโล่งใจขึ้น ไม่มีอะไรที่ต้องติดค้างกันอีกต่อไป บางทีการที่ชีวิตของเรามันมีปัญหามันติดขัด อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีอะไรที่ต้องเคลียร์กับอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ พอเราได้เคลียร์แล้วนะทีเนี้ยชีวิตก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการไป บนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะใครบนอะไรไว้นะคะ แล้วสมหวังนะไปแก้บนด้วยนะคะนะอย่างน้อยๆก็ทำเพื่อความสบายใจนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ High Priestess นะความมีเสน่ห์นะคะ จะมีเสน่ห์ในเรื่องของความรู้ความสามารถ แล้วก็เสน่ห์ในเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูดี มีแต่คนอยากรู้จักกับเรานะความมีเสน่ห์นั่นแหละที่มันเป็นเหมือนประตูนะเปิดรับโอกาสดีๆ เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องสวยหล่อก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราทำตัวดีนะคะ รู้จักการวางตัวนะรู้จักกาลเทศะนะแต่งกายสุภาพพูดจาอ่อนหวาน มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะก็จะเป็นการสร้างเสน่ห์ที่ดีทำให้มีคนรักคนเมตตาเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเหมือนคุณสามารถที่จะประเมินสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะเหมือนมองการไกลได้ แล้วก็สามารถที่จะคาดคะเนในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่เซนส์นั้นมันก็อาจจะมาจากประสบการณ์ของคุณล้วนๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นประสบการณ์หรือสิ่งที่คุณได้สะสมมานั่นแหละ ที่มันจะช่วยทำให้คุณได้คิดวิเคราะห์ไต่ตรองได้อย่างมีเหตุและผลมากขึ้น ก็จะทำให้คุณทำอะไรที่มันดูเป็นแบบแผนนะมีความระมัดระวังมากขึ้น ก็จะทำให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกต้อง แล้วก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะไพ่ฟูนะเป็นไพ่แห่งการ มีอิสระนะคะ ได้ทำตามความฝันนะทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ก็ได้ บางคนอาจจะมี บางอย่างที่อยากจะทำให้สำเร็จนะคะ ก่อนหน้านี้นะก็คิดทำแล้วล่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีหลายอย่าง มีปัจจัยอะไรหลายอย่างที่มันก็ไม่สามารถจะทำสำเร็จสักที แต่ตอนนี้มันก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่มีโอกาสที่จะได้ทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จได้ ก็จงให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ลองลงมือทำใหม่อีกครั้งนะก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะ หรือบางท่านนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้ไปท่องเที่ยวนะได้ไปเที่ยวไปเปิดรับพลังบวก ไปชาร์จชีวิตให้กับตัวคุณนะคะ อาจจะได้เดินทางไปพบปะเพื่อนใหม่ๆ ได้เข้าสังคมที่หลากหลาย ได้รู้จักผู้คนมากขึ้น ก็จะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ การเดินทางมันจะนำพาสิ่งดีๆ แล้วก็เรื่องเหนือความคาดหมายนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ ก็เอาตัวเองไปหาความสุขบ้างนะ บางคนมัวแต่จดจ่อทำแต่งานอย่างเดียว มันก็อาจจะเกิดความเครียดได้นะคะ เนี่ยไพ่เก้าดาบบางทีเราใช้ชีวิตแบบตึงเกินไปนะ ตึงเกินไปมันก็อาจจะทำให้เกิดความกดดัน เกิดความไม่สบายใจได้ เราก็ต้องผ่อนปลนบ้างนะคะ หาเวลาไปเที่ยวบ้างนะ ไป ชาร์จพลังชีวิตจะทำให้มีแรงบันดาลใจดีๆ มี passion อะไรใหม่ๆที่นำมาปรับใช้กับการทำงานของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ ก็จะเป็นข่าวดีเป็นปาฏิหาริย์ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในเร็ววันนี้นะคะ ก็ขอให้คุณขยันหมั่นเพียรนะเรามีเป้าหมายอะไรขอให้ทำให้สำเร็จ ถ้าเป้าหมายของเรามันชัดเจนแล้วนะ คือสิ่งที่เราตัดสินใจลงมือทำแล้ว เราก็ทุ่มสุดตัวเลยนะคะนะค่อยๆทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็มีโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคิดดีทำดีพูดแต่สิ่งที่ดีชีวิตก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอน ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตเงินทองไหลมาเทมามีคนรักคนเมตตาเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ